สวัสดีครับพี่ๆนะครับ สวัสดีนะครับ พบกับผมวันนี้ม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะนำพระสายบ้านนะครับ ก็ครั้งก่อนเนี่ยเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเหรียญพระครูวิโรจน์รัตโนบลแห่งวัดทุ่งศรีเมือง หรือหลวงปู่รอดนันตโล หรือหลวงปู่ดีโลดที่ชาวอุบลราชธานีให้ความเคารพและศรัทธานะครับ ครั้งก่อนเนี่ยจะเป็นการเล่าเหรียญวัดก้านเหลืองนะครับ ปี 2515 แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ว่าวัดนั้นสร้าง 2 พิมพ์คือพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับในปี 2515 ครั้งนี้ผมก็เลยถือโอกาสเอาพิมพ์เล็กปี 2515 นี่แหละมาออกคลิปแล้วก็มาแนะนำให้พี่ๆได้รับชมกัน ตามที่ผมกล่าวนะครับ แล้วผมก็ฝากคำถามทิ้งท้ายไว้นะครับว่าผมก็ครั้งก่อนที่ผมถามพี่ๆไว้ว่าถ้าใครมีข้อมูลเนี่ยขอให้มาแชร์กันหน่อยนะครับว่าปี 15 ของวัดก้านเหลืองนี้หลวงปู่ชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพงเนี่ยท่านได้ไปอธิษฐานจิตปลูกเสกหรือไม่ใครมีข้อมูลก็แจ้งให้ทราบด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการแชร์ข้อมูล เป็นการแชร์ข้อเท็จจริงร่วมกันนะครับ ไม่ใช่มีเจตนาอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าเหรียญออกปีเดียวกันเนี่ย 2515 ของวัดด้ามพระตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเขาอ้างว่ามีหลวงปู่ชาไปอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ก็ทำให้เหรียญนั้นเนี่ยมีค่านิยมที่สูงนะครับโอเคนะครับ แต่ว่าวัดด้ามพระไม่มีพิมพ์เล็กนะครับ วัดก้านเหลืองพิเศษมากคือมีพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็ก เด็กห้อยได้ผู้ใหญ่ห้อยดีนะครับผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ ชื่องามนามมงคลนะครับหลวงปู่รอดนะครับ แล้วก็ฉายาท่านคือหลวงปู่ดีโลดนะครับทำอะไรก็ดีโลดนะครับรุ่งโรจน์นะครับประวัติและผลงานท่านมีมากมาย ผมเคยได้ไปทำคลิปที่วัดท่านแล้วนะครับ เป็นวัดเก่าแก่วัดทุ่งศรีเมือง เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะฝากไว้ที่คอมเมนต์แรกยังไงก็ถ้าว่างก็ฝากกดติดตามรับชมด้วยนะครับ ผมจะฝากไว้ในประวัติวัดทุ่งศรีเมืองเป็นวัดท่องเที่ยวครับไปกราบได้มีพระอุโบสถโบราณแล้วก็มีหอไตรโบราณนะครับ แล้วก็มีพระเจ้าใหญ่ทุ่งศรีเมืองโบราณอีกเช่นกันอายุกว่า 200 ปี ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญนะครับแต่ว่าเหรียญนี้เนี่ยออกที่วัดก้านเหลืองนะครับ ผมจะมาเข้าเรื่องที่เหรียญเลยนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์เล็กวัดก้านเหลืองนะครับนี่ดูใกล้ๆนะครับ สวยงามพี่ๆอาจจะสงสัยว่าทำไมหน้าปกยังมีกรอบแต่ว่านี้ผมแกะกรอบออกนะครับ เพื่อที่จะให้พี่ๆได้เห็นชัดๆนะครับ ว่ากระไหล่ทองยังเต็มนะครับ ยังสวยสวยเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ สวยเดิมนะครับยังสวยเดิมนะครับ พี่ๆดูนะครับ นี่นะครับ เพื่อให้เห็นภาพพระชัดเจนนะครับ ผมก็เลยแกะกรอบออกนะครับนะครับ มือก็ไม่สวยนะครับ มือกับกระดานกระดานนะครับมีแต่กระดาน <laughs> เนาะเราคนเห็นเห็นนาเนาะนะครับนี่ดูพระดูใกล้ๆนะครับ ดูหน้าท่านใกล้ๆนะครับ สวยงามมากนะครับ พี่ๆดูนะครับ ถ้ามือผมไม่สั่นนะครับ พี่ๆโอ้ยขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมนะครับ พี่ๆนี่คือเหรียญพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กวัดก้านเหลืองปี 2515 นะครับ อายุกว่า 50 ปีนะครับ โอ้ยมือผมนี่นะครับพี่ๆเอาใหม่นะครับ ย่านแต่คนอารมณ์เสียนะครับมือสั่นรัวๆอยู่นะครับเนาะ นี่ครับพี่ๆดูนะครับเหรียญนี้ยังสวยเต็มนะครับนี่นะครับโอ้ยนะครับมือก็ไม่นิ่งนะครับปู สงสัยพุทธคุณจะแรงนะครับมือสั่นเลย <laughs> นะครับส่วนตัวผมก็ศรัทธานะครับก็ห้อยพระท่านอยู่ประจำนะครับนี่นะครับด้านหน้านะครับ เอกลักษณ์ท่านก็คือจะมีไฝนะครับเนื่องจากท่านมีไฝอยู่ที่ตรงหน้าผากนะครับหลวงปู่พระครูวิโรจน์ ประวัติและผลงานท่านมีมากมายนะครับทั้งเป็นผู้บูรณะพระธาตุพนมเมื่อปี 2444 แล้วก็มีการบูรณะพระโบราณมากมายในจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้บูรณะวิหารพระเหล่าเทพนิมิตจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นผู้สร้างพระเจ้าใหญ่พลแพนวัดพลแพนที่วัดพลแพนแล้วก็อีกมากมายประวัติท่านผมพรรณนาไม่หมดนะครับคุณงามความดีของท่าน ว่างๆผมก็จะนำพระของท่านนี่แหละมาให้พี่ได้ชมนะครับผมมีหลายรุ่นมากนะครับเพราะว่าผมก็ศรัทธาท่านเนาะในคลิปก่อนๆเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วก็เอามาโชว์กันนะครับก็เป็นพระรุ่นใหม่สำหรับหลวงปู่รอดนี้ผมมีทุกรุ่นนะครับยกเว้นรุ่นแรก <laughs> นะครับรุ่นแรกนั้นออกปี 2483 นะครับมี2พิมพ์พิมพ์ต้อและพิมพ์นิยมพิมพ์นิยมก็จะลักษณะนี้แหละนะครับคล้ายๆกันนะครับจะเป็นพิมพ์นิยมแล้วก็พิมพ์ต้อ2พิมพ์ถ้าเป็นรุ่นแรกที่ทันนะครับ แท้ๆที่สวยนี่เล่นกันหลากหลายแสนบาทนะครับสำหรับเป็นรุ่นแรกเนาะแต่เราก็ถ้าเราทุนทรัพย์ไม่ถึงหรือ เริ่มศึกษาเนี่ยเราก็มาเริ่มศึกษาที่ปี 15 ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า 2515 เนี่ยออกกันหลายวัดนะครับวัดด้ามพระวัดก้านเหลืองที่เขื่องในนะครับอำเภอเขื่องในก็ออกวัดปากน้ำก็ออกเหมือนกันเดี๋ยวผมจะเอาคลิปวัดปากน้ำมาให้พี่ๆได้ชมนะครับก็เป็นเหรียญที่สวยแล้วก็มีประสบการณ์มากมายเช่นกัน นะครับ นี่นะครับโอ้ยสวยงามนะครับยังสวยๆอยู่เลยนะครับก็เลยตัดสินใจแกะกรอบออกนะครับพี่ๆเพื่อที่จะได้ชม ผิวเหรียญนะครับนี่นะครับ เนาะ ให้พี่ๆได้ชมนะครับ ผมก็อยากให้ดูใกล้ๆนะแต่มือผมมันสั่นนะครับคนมือสั่นนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับผู้หญิงก็ให้ได้เด็กก็ให้ได้ตามที่ผมกล่าวนะครับถือว่าวัดนี้มียังไงล่ะถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆก็ความคิดที่สร้างสรรค์นะครับพี่ๆคือมีพิมพ์เล็กแล้วก็มีพิมพ์ใหญ่นะครับคู่กันเลยนะครับนี่นะครับก็แล้วแต่พี่ๆจะเลือกศรัทธานะครับส่วนประวัติและผลงานเนี่ยเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับพี่ๆก็ไปศึกษาดูนะครับว่าท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไรผลงานท่านเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยพอแค่นี้นะครับหากใครชอบก็ทักกันเข้ามานะครับเหรียญนี้ยังสวยๆอยู่นะครับถ้าพี่ๆชอบนะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับนี่นะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำพระร่วงมาเล่านะครับเป็นพระร่วงวัดดอยสุเทพปี 2515 เช่นกันนะครับหลวงปู่กวยปลุกเสกนะครับแล้วก็มีเกจิคณาจารย์มากมายนะครับก็เดี๋ยวจะนำมาเล่าในคลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากพี่ๆรอติดตามรับชมด้วยนะครับมี3องค์นะครับเนี่ยถ้าพี่ๆชอบก็ค่อยทักเข้ามาแต่วันนี้เอาคลิปนี้ก่อนนะครับพี่ๆโอ้ยขอบคุณจริงๆที่เสียสละเวลามารับชมนะครับพี่ๆยังไงก็ขอบารมีหลวงปู่รอด ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านนะครับขอให้แคล้วคลาดดวงมารนะครับทำอะไรก็ขอให้รุ่งโรจน์ดีโรจน์เหมือนคำที่หลวงปู่เคยกล่าวนะครับสวัสดีนะครับ